ว่อนโซเชียล คลิปโป๊วังน้ำเสียว นายอำเภอเร่งล่าตัวคู่รักมารับโทษตามกฎหมาย นายอำเภอวังน้ำเขียวเดือด เร่งล่าคู่รัก โอนลี่แฟนส์ ให้มารับโทษตามกฎหมาย หลังถ่ายคลิปสยิวขณะมีเพศสัมพันธ์ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งพื้นที่อวังน้ำเขียว วันนี้ สิบสาม มิยอโลกออนไลน์ได้มีการนำคลิปโป๊มาเผยแพร่จากคลิปเผยให้เห็นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังมีเพศสัมพันธ์กันในห้องพักของรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่อวังน้ำเขียวจนครราชสีมาพร้อมระบุข้อความในคลิปว่า วังน้ำเสียว จากการตรวจสอบพบว่าเป็นคลิปที่เผยแพร่ในแพลตฟอร์มดัง OnlyFans แต่ถูกเซฟออกมาเผยแพร่ต่อภายนอกจนว่อนโซเชียลโดยหลังจากคลิปโป๊ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปหลายภาคส่วนในอวังน้ำเขียวได้ออกมาตรวจสอบกันเป็นการเร่งด่วน โดยนายสุพจน์แสนมีนายอำเภอวังน้ำเขียวได้ประสานติดตามเรื่องราวจากพันตำรวจเอกธีรพงษ์ทนโพชัยผู้กำกับการสภ.วังน้ำเขียวแล้ว ซึ่งตอนนี้ผู้กำกับการสภ.วังน้ำเขียวได้สั่งการให้รองผู้กำกับจัดชุดเจ้าหน้าที่ลงไปสืบสวนหาที่มาของคลิปและสถานที่เกิดเหตุแล้ว เพื่อสืบหาตัวผู้กระทำผิดมารับโทษตามกฎหมาย เนื่องจากการนำภาพหรือคลิปของตนเองในลักษณะลามกอนาจารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต่างๆหรือเว็บไซต์อื่นที่มีลักษณะเดียวกันรวมถึงกลุ่มลับต่างที่เปิดรับสมาชิกและมีการเรียกเก็บค่าเข้ากลุ่มเพื่อรับชมคลิปหรือภาพลามกอนาจารโดยผู้ที่ปรากฏในคลิปผู้ผลิตหรือผู้นำคลิปไปเผยแพร่ได้รับประโยชน์ใดๆจากผู้อื่นเป็นค่าตอบแทนจากการกระทำดังกล่าวนั้นถือว่ามีความผิดตามกฎหมายเพื่อประสงค์แห่งการค้านำเข้าผลิตเผยแพร่สื่อลามกอนาจารต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามป.อาญามาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่ง นอกจากนี้การนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ยังมีความผิดตามพรบริษัทคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ สี่ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วย ด้านนายพงเทพมาลาชาสิงห์ประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวบอกว่าการทำกิจกรรมที่ปรากฏในคลิปถือเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งตนในฐานะประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยววังน้ำเขียวต้องขอประณามกลุ่มบุคคลที่กระทำการดังกล่าวเพราะจะทำให้ภาพลักษณ์ของอำเภอวังน้ำเขียวด่างพร้อยไปด้วยซึ่งตนเชื่อว่าผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทที่พักในอวังน้ำเขียวไม่ได้มีความต้องการหรือสนับสนุนให้เกิดการทำกิจกรรมเช่นนั้นอยากจะวิงวอนให้ผู้ที่คิดจะกระทำในลักษณะดังกล่าวได้หยุดการกระทำนั้นเสียและขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เอาผิดและดำเนินคดีต่อกลุ่มบุคคลดังกล่าวให้ถึงที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป รวมทั้งเพื่อรักษาชื่อเสียงของเมืองท่องเที่ยวเชิงเกษตรเมืองที่มีวัดวาอารามของครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพนับถือของชาวไทยและต่างชาติและเมืองที่มีธรรมชาติอันสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเอาไว้ด้วย